โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราปลูกไป จาก EP ที่แล้วเนอะ6 วันละ เราก็มาดูหน้าตามันหน่อย มันยังไม่ไปไหนเลยอ่ะเพื่อนๆรดน้ำ ก็เช้าเย็นเนอะทุกวันทุกวัน แล้วก็ มันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยตอนเย็นยังไม่ได้รดเนอะ สองอย่างนู้นแต่ช่วงระยะเวลาที่เราได้ทำการปลูกมัน แล้วก็ไปเตรียมพวกดินพวก ต้นไม้เราก็ไปตามล่าหาต้นไม้ ใน ต้นอะไรก็ได้ที่เราเห็นแล้วเราชอบเนาะแต่เราก็ไม่ได้ซื้อเราไปเตรียมดินเตรียมต้นไม้ที่เราซื้อก็คือปุ๋ย กับ กระถางไปชอบปุ๋ยกับชอบกระถางมา ก็ตามนี้เลย วันเนี้ยเนี่ย เขาเรียกอะไรนะลิ้นมังกรดักฝุ่น แล้วก็เป็นพืชหรือเป็นไม้มงคลเนาะ ที่หลายๆบ้านก็ปลูกกันเราก็ไปขอ เขามาถอนมาอย่างนี้ อันนี้เราซื้อมาใหม่ดินแล้วก็ออกมาจากสวนจากครั้งที่แล้วที่เราไปขุดจากสวนเนาะแล้วก็ พวกนี้ก็ไปได้จากบ้านเพื่อนแม่ญาติญาตินู่นนี่นั่นก็ไปขอมาปลูกกัน ตอนศุกร์ที่แล้วเนาะ วันศุกร์เราไป ขอต้นไม้จากเพื่อนมาก็ได้มาหลายต้นแต่ว่าขนมาไม่ไหว ก็ได้เฉพาะบางต้นมาซึ่งก็ขอบคุณเพื่อนวีมากๆที่แนะนำในการปลูกแล้วก็ให้ต้นไม้เรามาปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าต้นไม้ที่ได้มาจากเพื่อนเราเนี่ยมีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยถ่ายอีกทีนึงดีกว่าเพราะว่ามันมาไม่หมดมันยังอยู่ที่หาดใหญ่อยู่ ส่วนวันนี้เรามาปลูก ลิ้นมังกรกัน โอเค พักก่อนก็ได้ค่ะ ดินเนาะก็ ดินขี้วัวปุ๋ยคอกนี่ฝั่งนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมขี้วัวหลักหก <laughs> ขี้วัวหลักหกแล้วก็ดินก็จากในสวนเราเนาะแล้วก็ มาเตรียมที่จะปลูกกับลิ้นมังกรกันจ้ะ อันนี้ต้นนี้ ดูนิดนึงต้นนี้เป็นต้นที่ ป้ามดปลูกไว้ ไปแล้วตะกี้นี่เอง
เดี๋ยวเราก็มาเทียบกันว่า
ใครจะปลูกสวยกว่ากัน
ต้นนี้กระถางนี้กับอีกกระถางหนึ่งอันไหนจะสวยกว่ากัน
โอเค งั้นเราก็มาเตรียมดินตักดินมา ดูดิอุปกรณ์นี่เราใช้จากครัวเรือนเราหมดเลยเนาะที่เห็นแล้วว่ามันเก่าๆแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วก็ เอามา จัดการปลูก เป็นอุปกรณ์ในการปลูกซะ ก็ใส่ดินลงไป เกลี่ยดินเนาะ ถ้าทางดินเราจะไม่พอ เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วกระถางเราใบใหญ่มาก อันไหนที่เป็นก้อนก็บี้บี้มันหน่อยเนาะ โอเคบี้บี้ไป
อันนี้เราลองกาบมะพร้าวหรือยังคะเนี่ย
ลองไปแล้วครับ กากมะพร้าวเราลองไปเรียบร้อยแล้ว อะไรที่ก้อนหินแล้วก็เอาออกมันซะ มือขวาตักมือซ้ายบี้ <laughs> มันจะได้ใช้ทั้งสองมือเนาะ โอเคก้อนหินแล้วก็นี่มันเป็นดิน เราก็รอลุ้นอยู่เนอะไอ้พวกผักแคลปูเล่สีคะน้าเห็ดหอมของเราที่เราปลูกเอาไว้ขึ้นช่ายยักษ์เราเนี่ย มันจะเป็นไงบ้างวะมันเงียบจังเลยอะ หรือเราต้องเปิดเพลงให้มันฟังหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่ขึ้นแล้วก็ เสียใจหน่อยๆนะแต่ก็คงไม่มากเนาะ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ต้องเสียใจ เราก็ฝึกษา หัดทำไปเรื่อยๆ
ไม่เราก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ไม่มีอะไร ยากเกินความสามารถเรา
มันคงไม่ได้แบบว่าครั้งแรกแล้วปังอะเนอะ มันก็ต้องเรียนรู้กันไป ได้ยังคะเนี่ย
ใส่ปุ๋ยได้ค่ะดินเอ้ยไม่ใช่ขี้วัวค่ะ
ขี้วัวหลักหกเหรอ
จ้ะ
โอเค เอากี่บาทอันนี้หนึ่งกระบวย กระบวยแล้วก็หัก
เอาสัก 2-3 กระบวยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาดินอีกทีหนึ่ง
ผสมผสมมันหน่อย
คลุกๆกันก็ได้
ใส่โอบามิหน่อยไหมอ่ะ
ได้เขาเรียกว่าการปรุงดิน
<laughs>
ตอนนี้ที่พัทลุงเขาชัยสนก็ปลูกต้นไม้ส่วนที่สระบุรีเขาก็เป็นการปรุงดินกันอยู่
จ้ะ หรือเราจะไปเอาดินที่
ที่สระบุรี
ปรุงแล้วมาปลูกต้นไม้ที่เขาจะสนดีนะ
ถ้าคนที่สระบุรีได้ยินแล้วก็ใส่กระสอบส่งมาให้หน่อยนะคะ
โอเค ได้แล้วมั้งเนาะ
ได้อันนี้ก็สวยมากเลย ใบก็เป็นธรรมชาติของใบเนอะหักบ้าง พับบ้าง แมลงเจาะบ้างไม่เป็นไร
จะเอาเยอะๆไหมอ่ะ
เอาสัก2กอนี่ค่ะกำลังสวย
อ๋อแต่มันไซส์ไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาที่ไซส์เท่าๆกันดีกว่ามั้งจะได้โตขึ้นมาพร้อมๆกัน
อันนี้ลิ้นมังกรนะคะขอบเหลือง
ขอสามต้น สามกอ เดี๋ยวนะจัดดูยังไงให้เขาจะออกมาหน้าตาดีที่สุด เวลาโตขึ้นมาเขาก็จะได้สวยๆ
เหมือนเจ้าของ
เจ้าของสวยเหรอ คนแรกที่ชมเลยอะ
เหมือนมด
อย่างนี้ได้ไหมให้มันเรียงกันหรือให้มันเป็นกอเป็นพุ่มดีนะ
ไม่เป็นไรจะพี่กันจะเอาเป็นกอหรือเป็นพุ่มหรือจะเรียงกันเดี๋ยวเวลาเขาแตกมา
เขาก็แต่ของเขาเองใช่ไหม
เขาก็แตกของเขาเองเป็นกอของเขาเองสวยอยู่แล้ว
โอเค คราวนี้เราต้องใช้4อวัยวะ
เดี๋ยวช่วยจับไหม
มือสองติ่งสอง <laughs>
เดี๋ยวช่วยจับก่อน
โอเค นี่รวบอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเต็งจะได้ตักดินได้ง่ายๆไง
ก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไป โอ้ดินเราทางจะไม่พอเนาะ เดี๋ยวนะขอบี้ดินนิดนึงมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ ก้อนหินเราก็ไม่เอาเนาะก็เลือกมันออกมาหน่อยเนาะ ไม่ต้องกดมันแรงเนาะเดี๋ยว
ไม่ต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวเวลารดน้ำมันก็ค่อยๆยุบเอง
เพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะ โดนกระทบกระแทก จะตายเอา
กระทบกระทั่ง
โอเค จริงๆเรามีดินมาอีกถุงหนึ่งอ่ะจากเพื่อนที่หาดใหญ่เนาะแต่ว่าเราเป็นรถเก๋งอะเราเอามา <laughs> เราเอามาไม่ไหวอ่ะ
ไม่ด้วยตอนที่เราเลือกต้นไม้เราเพลินไง แล้วเราก็ลืมว่าเฮ้ย
เพื่อน
ไม่ใช่กระบะนะ
ก็ถามอยู่ว่ารถอะไรมา เราบอกรถเก๋งบอกว่าขนได้เหรอ แต่ขนไม่ได้ก็ต้องได้เนอะเพื่อนก็ให้มาฟรีๆ
เราได้ต้นอะไรมาบ้างนะ
<laughs> มะนาวหนึ่ง ผักมะกรูดหนึ่ง
มะกรูด พริกดำ
พริกดำหนึ่ง ไอ้ต้นอะไรนะม่วงๆอะไรนะ
พวงคราม
พวงครามสองต้นหนึ่ง แล้วก็ เฟิร์น เฟิร์น สอง เฟิร์นสบายนางกับอีกชื่อหนึ่งหรูๆ
อักษรา
อักษราซึ่ง หน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็
ไม่เหมือนนะเพราะว่าอักษราใบเขาจะหยักหยักถ้าดูจริงๆอะตรงแฉกเขาจะเหมือนเขากวาง ส่วนสบายนางอ่ะใบมันจะยาวข้างหลังใบอ่ะจะมีจุดสีแดงๆ อันนี้เราเข้าใจเองนะเพราะว่าดูจากสภาพใบที่ดูจากสภาพต้นไม้ที่เราไปเอามานะคะ อธิบายตามนั้น
ได้ยังคะดินประมาณนี้
ได้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย เป็นปุ๋ย เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีช่วยหน่อยนึง
ก็ใส่ปุ๋ยไปแต่ว่า
คือ
คนที่เขาขายปุ๋ยเขาบอกว่าปุ๋ยเนี้ยใส่ไปเนี่ยห้ามใส่ใต้โคนมันเนอะก็ต้องใส่รอบๆให้ติดกระถาง ให้ติดขอบกระถางนี่เลย แล้วก็ไม่ต้องใส่บ่อย
3 เดือนครั้ง
โรยไปอย่างนี้
เราก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ
นี่โรยไปโรยไปอย่าให้โดนที่โคน
เนี่ย ในสีเหลืองๆนี้
นั่นร่วงด้วย โอเค ประมาณนี้ได้เนอะ
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นก็เดี๋ยวค่อยรดน้ำต้นไม้
อ่ะวางเปรียบเทียบดู2กระถางอันไหน
โอ๊บ อ่ะโอ้โหหนักอ่ะ อ่ะ เชิญพิจารณา
โอ้ยโอ้ยเหยียบใบไม้
อ่ะทางนี้เลย
อันนี้ของพี่การอันนี้ของเรา โอ้สูงเหมือนคนปลูกเลยอันเนี้ย
เชอะ
<laughs>
ยังเหลืออีกอ่ะ
เหลืออีกก็ปลูกได้อีก
กระถางไหนล่ะคะ
เรามีกระถางสีขาวอีกไม่ใช่หรอ
กระถางดำนี่แม่
ไหนอะเออนี่ก็ได้อยู่เนี่ย อันนี้ก็ปลูกให้หมดกอเลย
ผสมไปเลยเนาะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าดินเราเนี่ยสิ
ดินพอไหม
จะไหวไหม
อ่ะเริ่มต้นก่อนในการปลูก
โอเค ยังไงก็ต้องจัดให้พอเนาะก็เอากาบมะพร้าวเนี่ยแหละที่เรามีอยู่วัสดุที่เรามีเราก็ไม่ต้องลงทุนซื้ออะไรก็ฉีกให้มันแบบบางๆหน่อย อ๋อจ้ะ
ตอนที่พ่อมันยังอยู่นะพ่อเขาจะสอนว่าการจะปลูกต้นไม้อะเราต้องเอากาบมะพร้าวอะไปแช่น้ำให้นิ่มก่อน
แต่นี่เราแช่ไม่ทันละ
แล้วเรา แล้วไม่เป็นไรแล้วเราก็มาลองก้นกระถาง ลองเพื่อเพราะว่ากระถางเราเป็นรูค่ะดินเราจะได้ไม่ต้องร่วงออกไปข้างนอกเยอะแล้วก็พวกปุ๋ยอะไรพวกนี้ก็ยังคงอยู่ในกระถางบวกกับ กาบมะพร้าวมันก็เป็นปุ๋ยได้ด้วย
มันก็จะเป็นฝุ่นๆนะ
ต้องการหายใจเอาดูทิศทางลมดีๆ
ไม่ต้องกั้นก็ได้เดี๋ยวจะหายใจไม่ทัน
มีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ นี่
อ่ะ โอเค
อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้แป๊บนึงนะเราเลือกอันที่มัน เป็นฝอยๆ
ในการปลูกต้นไม้จริงๆแล้วต้องใจเย็นๆเนาะใจร้อนไม่ได้นะ
อืม โอเค ได้ยังประมาณนี้เนาะ
ค่ะประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ตักดิน อันนี้ไม่ตักได้ไหมอะเทเลยได้ปะ
ได้ เทไหวไหมล่ะ
มันจะหมดแล้วไหว เดี๋ยวสงสัยก็คงต้องไปเอาดินมาอีก ซื้อกระถางมาเยอะเลยอะ แต่ว่า
ดินเราก็มีเยอะนะแต่เราขุดมายกไม่ไหว
เราจะไม่ไหว
อ่า ขี้วัวหกหลักมาแล้วจ้า
อ้าว ขี้วัวหกหลัก ผสมคลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไป อันนี้ลงเลยนะ ลองดูอันนี้จะเป็นพุ่มใหญ่
อืม
เราก็ใช้ทุกส่วนที่เราเอาของ
ให้คุ้มค่าที่สุดให้มีประโยชน์ที่สุด
บ้าน แต่ละหลังๆมา เราก็จะไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง จัดไปให้หมด จะไหวไหมนะแป๊บหนึ่งนะ
จะจับไหวไหม ดูกอสิเป็นพุ่มใหญ่เลย
มื อเล็ก อ่ะ
อ่ะคราวนี้ก็ช่วยจับ
โอเค
ไม่หมดไม่มิดอ่ะ
ก็ถือไว้
ดิน
ดินหมด
ดินไม่พอ
งั้นต้องขุดดิน มาเพิ่ม
นะ เนี่ยดินที่พื้นนี่ก็ใช้ได้อยู่นะดินซุยๆอยู่นี่
เดี๋ยวนะคะ ใช้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่การเทมาทั้งถาดเลยก็ได้ค่ะนั้นร่อนแล้ว ก็เอาขี้วัวก็ได้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาดินมีดิน ใช้ดินทุกเม็ดทุกส่วน ให้เป็นประโยชน์ อึ๊บ เรามีดินเยอะ <laughs> เรามีดินเยอะฝากแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปตักดินมาก่อน
นี่ไงตรงนี้เนี่ย
เอาไกลๆก่อนตรงนั้นนะมันใกล้
โอ้ยความงดงาม มันก็จะมีอีกหลายๆสีนะลิ้นมังกร มีสีเขียวมีเขียวขอบเหลืองลาย เหลืองต้นเขียว ประมาณนี้ค่ะ
โอเคเราต้องหาดินมาใส่
ขโมยดินหลังบ้าน
เอา นั่น
ขโมยดินเพื่อนมา แล้วก็ใส่ลงไป
เก็บทุกเม็ดทุกหน่วย ลองปล่อยสิคะไหวปะ
ได้อยู่ใส่ปุ๋ยคอกข้างบนก็ได้
เดี๋ยวหาดินเพิ่มหาดินเพิ่มแป๊บนึง
แล้วก็ เนี่ยตรงใต้กระถางเนี่ย
ใช่ นี่ ขูดมันมา ทุกอย่างมีมูลค่าหมด แต่ว่าขยะไม่เอาเนาะ รากไม้ก็ไม่เอา อ่ะ ใส่เข้าไป น้ำตาลด้วยป่ะ
อุ้ยเจอตังค์ด้วย
อุ้ยไหน
นี่ไง
อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย10 บาทพี่น้องครับ
โชคดี
โชคดีเจอตังค์10โอ้ยแต่มันมีเศษแก้วด้วยนะ
ระวัง
ก็ระวังหน่อย อาจจะได้มา พร้อมกับเลือด
เขาเรียกว่าโชคทุกขลาภ
อยู่ดีๆก็ได้ตังค์10 บาท
ดู
นี่
ในการเอาดิน มันเอ็นอะมันเอ็น
มันอิสราเอลเหรอ
ใช่มันเอ็น กดก็ได้อันนี้ลองเอามือกดให้มันแน่นก่อนก็ได้ค่ะ
พยายามบังคับต้นให้มัน
ให้ตรงก่อน
ขึ้นตรง
พอตรงแล้วดินไม่พอเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่อัดไปก่อนให้เขา ทรงตัวได้ก่อน
โอ้ย
ระวังทิ่มตานะ
มีทิ่ม ตรงไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
โอเค ก็เติมดินกันต่อ
ใช้มือโกยเลย
มือไม่ได้เดี๋ยวเจอเศษอย่างตะกี้ล่ะคะ ใช้นี่ตวงดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ได้เลย <laughs> ไม่เอานะ
ได้แดงด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวหาดินเพิ่มเรามีดินเยอะ โอ้เรามีต้นไม้ที่เราต้องรอปลูกอีกตั้งหลายต้นแน่ แต่เราไม่มีดิน ต้นไหนที่ ไม่สบาย
เนี่ย3กระถางเนี่ย4กระถางเนี่ยเดดแล้ว
อ่ะ เนี่ย เขา น่าจะไม่รอดแล้ว
น่าสงสาร เอาที่เอาลงพื้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวบี้บี้หน่อย เออนั่นแหละ
อ่ะ
ใส่กิ้งกือลงไปด้วยมันช่วยใส่ดินพรวนดินเนี่ย
สักครู่สักครู่โอ้โห
ไม่ใช่ไส้เดือนกิ้งกือ พูดผิด
ก็อัดให้มัน ตั้งตรงสวยๆ มันจะเป็นดินทรายๆหน่อยเนาะอันเนี้ย
น่าจะเหมาะ
ไม่รู้ว่ามันจะเหมาะหรือเปล่า
กับลิ้นมังกรนะเพราะว่า
ชอบ
ได้อยู่ค่ะ
ชอบเย็นๆใช่ไหม
อืม ไม่อาบไปแค่นั้นก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยไปเอาดินที่มันดินที่สวนมาเพิ่มเอาให้เขาทรงตัวก่อนแล้วก็ใส่ ปุ๋ยลงไป ไม่มีมาลงแมลงก็เอาออกอ่ะ ยอกตังหล่นแล้ว
อ้าว อันนี้ต้องตัดใบที่มันไม่สวยออกหน่อยเนาะ เดี๋ยวขอ อนุญาต
ให้มันรากมันติดก่อนไหมค่อยตัดดีกว่าไหม
เหรอไว้อย่างนี้เหรอ
เออ ใช่อย่าเพิ่งไปเล็มดีกว่า
โอเค
เอาใส่ปุ๋ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรารดต้นไม้
เดี๋ยวนะขอปลูกอีก2ต้น3ต้นตรงนู้นน่ะเดี๋ยวจะตายอ่ะ
แล้วมีดินเหรอ
ก็เอานี่ไงคะก็ใช้วิธีการเหมือนเดิม โละต้นที่มันไม่ค่อยรอดอ่ะ
กระถางเราใหญ่อะสิ หรือว่าไปเอา
ไม่เอากระถางเล็กไงคะ
พอแล้วพอแล้วเยอะเกิน เยอะเดี๋ยวมันเค็ม นี่แล้วก็สูตรสำเร็จ เสร็จทุกขบวนการ
โอเค หาที่ลง
ลง น่าจะไปอยู่ที่เดียวกันอะตรงนั้นอะ
ขยับทางนี้ไปหน่อย
เอางวงช้างเข้ามาข้างในหน่อยก็ได้เนี่ย งวงช้างแล้วก็แก้วมังกร
โอ้โห งวงช้างก็หนักอึ้ง
นี่ดู ท่า คนปลูกต้นไม้
ปึ๊บ
One two three
เดือนปี
หินอยู่ข้างล่างแล้วหินออกก่อนนะ นี่เพิ่งตัดผมใหม่โชว์ หล่อไหม
ดูมือซะก่อน เสร็จ แล้วเรามีดิน เหลือจากที่มันไม่ค่อยสบาย เอามาเคลียร์เนอะ 1 2
ดูสิ
โอเค เดี๋ยวเราขอเบรกก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราจะ หาดินเพื่อที่จะมาปลูกต้นไม้ที่เราเอามาก่อน กลัวว่าถ้าเราไม่ลงปลูกหรือลงดินเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตายเนื่องจากเราขุดเขาออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะรักษาเขาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาดินมาเพื่อให้ลงกระถางกันต่อไปโอเค
บ๊ายบาย
ตรงนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย